สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการ บันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว เปิดวาร์ปแฟนสาวเสือว่าที่สะใภ้ในอนาคตร็อกเกอร์หนุ่มรุ่นใหญ่ สาวใดที่หมายปองต้องเป็นอกหักดังเปาะกันซะแล้วเมื่อล่าสุดหนุ่มเสือเสกการลูกชายคนโตของร็อกเกอร์ดังรุ่นใหญ่อย่างเสกโลโซได้ควงแฟนสาวไปร่วมฉลองวันเกิดพ่อเสกกันถึงที่บ้าน คล้ายว่าจะเป็นการเปิดตัวหรือเปล่า โดยสาวสวยคนนั้นมีนามว่าดรีมเป็นคนนอกวงการจากการตรวจสอบพบว่าทั้งคู่ได้เคลื่อนไหวถึงกันและกัน ไปเมื่อเดือนมีนาคมด้วยภาพคู่หวานๆพร้อมแคปชั่นหวานๆซึ่งหนุ่มเสือก็ได้ ตอบกลับสั้นๆว่ารัก เอาเป็นว่าถ้าใครรู้จักเธอมากยิ่งขึ้นจะเป็นคู่ทั้งคู่จะหวานกันแค่ไหนมาตามวับนี้กันได้เลย หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ